ตอนเย็นนี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะครับ อากาศแบบดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ที่เขาเรียกอะไรบางปูนะสมุทรปราการนะครับ สวยงามมากเลยครับข้างหลัง สวยงามมากเลย นี่คือนกนางนวลครับ เป็นสัญลักษณ์ของนกนางนวลนะครับ ข้างหลังนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ โอเคโหลครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ โอเค บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ตอนเย็นครับ โห สวยงามนะครับ ตอนเย็นนี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะครับ อากาศแบบดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ที่เขาเรียกอะไรบางปูนะสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็ประมาณวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่ 7 ใช่ไหมวันที่ 7สิงหาคมนะครับ ปี 63 ครับ ผมก็ได้มาถ่ายนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ อากาศดีมากๆเลยครับ มีผู้คนมาเดินเล่นนะครับ อากาศเย็นมากๆนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินเข้ามาบนในสะพานนะครับดูบรรยากาศด้านนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูด้านนี้นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้ตกลงไปแล้วนะครับ ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้ว แต่ว่าบรรยากาศนี่แบบ บรรยากาศดีมากเลยครับ ลมพัดเย็นเย็นนะครับ พระอาทิตย์ตกด้านนู้นนะครับ โอเคครับ ลมพัดเย็นมากเลยครับ ดูบรรยากาศน้ำครับ บรรยากาศน้ำนะครับอันข้างหน้ามันเขียนว่าศาลาสุขใจนะครับข้างหน้านะครับ อันนี้คือบรรยากาศน้ำนะครับ ถ่ายมานะครับข้างหลังนะครับ สวยงามมากเลยครับข้างหลัง สวยงามมากเลย ก็มาถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าจะเย็นไปหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดู ข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ สถานตากอากาศบางปูนะครับ ก็ มีแมสมาด้วยนะครับ ยังไม่ได้เอาแมสออกนะก็คือ ถ่ายไปกับแมสนี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินไปดูบรรยากาศ ข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะครับ โอเคกำลังเดินเข้าไปอยู่นะครับ เดินทะลุไปข้างหลังได้ไหมครับ
เช็คอินเข้าให้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ต้อง เช็คอินก่อนนะครับ โควิด -19 โอเคครับตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็เดินไปข้างหลังนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศข้างหลังนะครับ กับลมทะเลเย็นๆของบางปูนะครับ ตอนนี้ผมถอดแมสออกแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศข้างหลังนะครับ โอ้ทะเลครับฝั่งนี้ สวยงามครับ อันนี้ก็คือร้านอาหาร สถานตากอากาศบางปูนะครับตามป้ายนะครับ นกนางนวลไม่มีนะครับไม่ใช่หน้าหนาวนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูทะเลกันนะครับ โอ้อันนี้คือพระอาทิตย์ตกด้านนี้นะครับแสงทะเลสีเหลืองด้านนี้นะครับ บรรยากาศเนาะ อากาศดีมากเลยครับ เอาน้ำทะเล ทะเลโคลนนะครับ ข้างหลังนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับโอเค ก็จะมีผู้คนมา พักผ่อนนะครับตอนเย็นนะครับ อากาศก็ไม่สู้ด้านหน้าด้านหน้าอากาศลมพัดเย็นกว่านี้นะครับเมื่อกี้ โอเค ด้านนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคไหมเห็นไหม อากาศเย็นเย็นครับ สดชื่นสดชื่นครับ ตอนนี้จะพาเดินกลับแล้วนะครับ บรรยากาศก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ ใช้ผ้าปิดจมูกนะครับช่วงนี้ โอเค ผ้าปิดจมูกหน่อยนะครับ บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับท้องฟ้านี่ สวยงามไหม สวยงามมากเลย ทะเลนะครับ เดี๋ยวพาไปด้านหน้านะครับมืดแล้วนะครับตอนนี้ ผมพาเดินไปข้างหน้าดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้ ผมอยู่ตรงนกนางนวลนะครับผมจะถอดไอ้ ผ้าปิดจมูกนะครับ ผมอยู่ตรงนกนางนวลนะครับตอนนี้คือสัญลักษณ์ของ สถานตากอากาศบางปูนะครับเห็นไหม เป็นนกนางนวลนะครับ โอเคเห็นนกนางนวลไหม ก็คือนกนางนวลนะครับ ตอนเย็นมานี่ลมเริ่ม จะไม่ค่อยมีลมแล้วนะครับ จะมีรถบริการเช่า สามล้อตุกๆนะครับ ให้ พาเที่ยวได้นะครับพา ขับเที่ยวได้นะครับตอนนี้ก็ สำหรับช่อง Wor Where Open World นะครับเป็น channel ที่ให้ ความเพลิดเพลินกับท่านผู้ชมด้าน การขับรถนะครับแล้วก็ ท่องเที่ยวนะครับส่วนมากก็ ขับรถนะครับท่องเที่ยวก็ ช่วงหลังมานี่ลงคลิปน้อยลงครับเดี๋ยวก็จะพยายามหาเวลาว่างลงคลิป ให้นะครับ ก็ มีขับรถมีท่องเที่ยวแล้วก็มีอาหารนี้ยังไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ครับคลิปนี้ก็ พามาดูบรรยากาศรอบๆของบางปูนะครับสมุทรปราการนะครับ สถานตากอากาศบางปูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเพียงพอเนาะมืดค่ำแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ6 โมงกว่าแล้วนะครับ 18 นาฬิกากว่าแล้ว ก็ยังไงก็เดี๋ยวทำคลิปใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Wor Where Open World นะครับChannel Wor Where Open World ก็วันนี้ก็ ฝากลา ท่านผู้ชมไปแค่นี้ครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค โอเค